สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ทาสแมวหลายคนอาจจะเคยสงสัย หรือบางคนอาจจะเคยได้สัมผัสด้วยตัวเองมาแล้ว นั่นคือเรื่องของแมวกับตัวเลขครับ ท่านผู้ฟังเคยได้ยินตำนานโบราณไหมครับ ที่ว่าแมวไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงธรรมดา แต่เป็นสัตว์ที่มีสัมผัสพิเศษ เป็นผู้พิทักษ์ที่เดินอยู่บนเส้นแบ่งระหว่างโลกมนุษย์และโลกวิญญาณ ชาวอียิปต์โบราณบูชาแมวประดุจเทพเจ้า ชาวไทยโบราณเชื่อว่า แมวคือสัตว์มงคลที่ค้ำจุนบ้าน ทำไมเราถึงต้องสังเกตแมวเวลาจะเสี่ยงโชค ก็เพราะสัญชาตญาณของแมวนั้นไวต่อพลังงานที่มองไม่เห็นครับ บางครั้งสิ่งที่มนุษย์เรามองว่าเป็นเรื่องบังเอิญสำหรับแมวแล้วมันคือการสื่อสารรูปแบบหนึ่ง วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปไขรหัสลับที่ซ่อนอยู่ในแววตาและท่าทางของเจ้านายตัวน้อย ว่าเมื่อไหร่ที่เขากำลังจะมอบโชคก้อนโตให้แก่เรา นี่ไม่ใช่เรื่องงมงายเสียทีเดียว แต่มันคือศาสตร์แห่งการสังเกตที่สืบทอดกันมา ในตอนแรกนี้เราต้องปรับทัศนคติกันก่อนครับว่า อย่ามองแมวเป็นเครื่องมือหาหวย แต่ให้มองว่าโชคลาภคือของขวัญที่เขามอบให้ด้วยความรัก เมื่อใจเราสื่อถึงกันได้ ตัวเลขที่เขาบอกใบ้จึงจะมีความแม่นยำครับ หลังจากที่เราเข้าใจจิตวิญญาณของแมวกันไปแล้วในช่วงแรก ช่วงที่สองนี้เราจะมาดูกันที่กายภาพครับ ท่านผู้ฟังครับ แมวแต่ละตัวมีพลังงานดึงดูดโชคลาภไม่เท่ากัน ตามตำราสมุดข่อยโบราณของไทย ระบุลักษณะแมวมงคลไว้หลายชนิด แต่ถ้าจะเน้นเรื่องการเสี่ยงโชคและการเงิน ต้องจับตามองลักษณะเหล่านี้ให้ดีครับ อย่างแรกคือแมวสามสีครับ โบราณว่าเป็นแมวเรียกเงินเรียกทอง โดยเฉพาะตัวที่มีการกระจายตัวของสี ขาว ดำ ส้ม อย่างสวยงาม หรือจะเป็นแมวสีสวาดแมวโคราชที่มีสีเทาเงินคล้ายเมฆฝน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ อีกประเภทที่มาแรงคือ แมวขาวมณี โดยเฉพาะที่มีตาสองสี ข้างหนึ่งฟ้า ข้างหนึ่งเหลือม เปรียบเสมือนดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ที่มองเห็นทรัพย์สินทั้งกลางวันและกลางคืน แต่ถ้าท่านไม่ได้เลี้ยงแมวพันธุ์ไทยแท้ตามตำรา อย่าเพิ่งน้อยใจไปครับ ให้สังเกตที่หางและอุ้งเท้า แมวตัวไหนหางขดเป็นเกลียว หรือมีอุ้งเท้าสีชมพูระเรื่อที่ดูอวบอิ่ม มักจะเป็นแมวที่เก็บทรัพย์เก่ง และมักจะให้โชคแก่เจ้าของผ่านการกระทำเล็กๆน้อยๆ ที่เราจะไปคุยกันต่อในส่วนถัดไปครับ เมื่อเรารู้จักลักษณะแมวให้โชคแล้ว ทีนี้ต้องมาดูพฤติกรรมครับ สิ่งที่สังเกตง่ายที่สุดและเกิดขึ้นบ่อยที่สุดคือท่านอน ท่านผู้ฟังลองสังเกตดูนะครับ วันดีคืนดี เจ้าเหมียวที่ปกตินอนยืดตัวยาว กลับมานอนขดตัวเป็นรูปทรงแปลกๆ บางครั้งการขดตัวของเขา มันไม่ได้เป็นแค่วงกลม แต่มันอาจจะดูคล้ายเลขศูนย์ เลขแปด หรือเลขหก หรือบางทีเขานอนเหยียดยาวแต่หางตวัดขึ้นเป็นเลขเก้าหรือเลขหนึ่ง จังหวะที่สำคัญคือตอนที่เขากำลังเคลิ้มหลับ แล้วเราเดินเข้าไปเห็นแวบแรก นั่นแหละครับ คือนิมิตที่เขาตั้งใจสื่อสาร บางคนตาดีมองเห็นเป็นตัวเลขชัดเจนบนลายขนตอนเขานอนขด เคยมีกรณีหนึ่งที่เจ้าของเห็นแมวนอนทับกันสองตัว มองดูคล้ายเลขแปดแปดแล้วงวดนั้นก็ออกจริงๆ เรื่องแบบนี้ตาใครตามันครับ แต่เคล็ดลับคือ อย่าพยายามไปจัดท่าทางให้เขานะครับ ต้องปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ หากวันไหนเขานอนท่าพิสดารให้รีบหยิบโทรศัพท์มาถ่ายรูปแล้วเพ่งพินิจดูให้ดี บางทีโชคใหญ่อาจจะซ่อนอยู่ในท่าบิดขี้เกียจของเขาก็ได้ ต่อเนื่องจากท่านอนมาสู่พฤติกรรมที่น่าขนลุกแต่ให้โชคกันบ้างครับ เคยไหมครับ นั่งดูโทรทัศน์อยู่ดีๆ แมวก็ลุกขึ้นมานั่งจ้องผนังห้องที่ว่างเปล่า หรือจ้องไปที่มุมมืดของเพดานตาเขม็ง หูผึ่งตั้งชัน แล้วส่งเสียงร้องแง้วเบาๆ เหมือนคุยกับใครอยู่ คนทั่วไปอาจจะกลัวว่าแมวเห็นผี แต่สำหรับสายมูอย่างเราให้ตีความไปในทางบวกครับว่า เขากำลังเห็นเทวดาประจำบ้าน หรือเจ้าที่เจ้าทางที่มาเยี่ยมเยียน จังหวะนั้นให้ท่านผู้ฟังตั้งสติแล้วมองตามสายตาแมวไปครับ ถ้าเขามองไปที่ปฏิทิน มองไปที่นาฬิกาแขนผนัง หรือจ้องไปที่ทะเบียนรถที่จอดอยู่หน้าบ้าน นั่นคือเขากำลังชี้เป้าครับ มีเรื่องเล่าว่าแมวของแม่ค้าหวยคนหนึ่ง จ้องเขม็งไปที่ขวดน้ำอัดลมที่ตั้งวางอยู่บนพื้น จ้องอยู่นานไม่ยอมไปไหน พอแม่ค้าไปดูที่ฉลากข้างขวด เห็นตัวเลขวันหมดอายุ แล้วลองนำไปเสี่ยงโชค ปรากฏว่ารับทรัพย์ก้อนโต ดังนั้นถ้าแมวจ้องอะไรผิดปกติ อย่ามองข้ามครับ ตามไปดูให้รู้ว่าเขากำลังบอกใบ้อะไร มาถึงช่วงกลางของซีรีส์ ช่วงนี้เราจะพูดถึงการกระทำที่ชัดเจนที่สุด นั่นคือการสัมผัสครับ แมวบางตัวไม่ได้แค่ใช้ตามอง แต่ใช้อุ้งเท้าเข้ามามีส่วนร่วมเลยทีเดียว วิธีสังเกตคือ เวลาที่เราวางลอตเตอรี่เรียงกันไว้บนโต๊ะ หรือวางกระดาษที่มีตัวเลข แล้วเจ้าเหมียวกระโดดขึ้นมาเหยียบ ให้สังเกตดูครับว่า เท้าหน้าของเขาเหยียบไปที่ใบไหน หรือเขี่ยใบไหนออกมาเป็นพิเศษ บางตัวคาบออกมาให้เลยก็มี หรือถ้าท่านผู้ฟังอยากจะลองทดสอบ ลองเขียนตัวเลขใส่กระดาษม้วนเล็กๆ แล้วโปรยให้เขาเล่น ดูซิว่าเขาจะตะปบชิ้นไหนเป็นชิ้นแรก หรือคาบชิ้นไหนมาให้เรา พฤติกรรมเหล่านี้เกิดจากสัญชาตญาณนักล่าผสมกับความขี้เล่น แต่ในทางความเชื่อ นี่คือการเลือกครับ พลังงานของเขาจะดึงดูดไปหาตัวเลขที่มีพลังงานเดียวกัน แต่ข้อควรระวังคือ อย่าบังคับจับขาเขาไปจิ้มนะครับ ถ้าเขาเดินหนีคือจบ ต้องรอจังหวะที่เขาอยากเล่นอยากยุ่งกับเราเอง นั่นแหละคือช่วงเวลาทอง เราพูดถึงแมวเลี้ยงกันไปเยอะแล้ว ทีนี้ถ้าเป็นแมวที่เราไม่ได้เลี้ยงล่ะครับ โบราณว่า แมวมาหา หมามาสู่ คือลางบอกเหตุที่ดีเยี่ยม หากอยู่ดีๆมีแมวจรจัด หรือแมวหลงทางเดินเข้ามาในบ้านท่าน โดยเฉพาะถ้าเป็นแมวสีสวาดหรือแมวสามสี และที่สำคัญที่สุด หากเป็นแมวท้องแก่ ท่านผู้ฟังครับ ถ้ามีแมวท้องแก่เดินเข้ามาขออาศัย หรือมาคลอดลูกในบ้านท่าน เตรียมตัวรับโชคใหญ่ได้เลยครับ นี่คือที่สุดของมงคล จำนวนลูกแมวที่คลอด วันที่คลอด หรือเลขที่บ้านของท่านจะกลายเป็นเลขเด็ดทันที การที่ชีวิตบริสุทธิ์เลือกบ้านของท่านเป็นที่กำเนิดชีวิตใหม่ แปลว่าบ้านท่านมีพลังงานดี มีความปลอดภัยและความอุดมสมบูรณ์ หน้าที่ของท่านคือต้องต้อนรับ เลี้ยงดูเขาให้ดี อย่าได้ไล่ส่งเด็ดขาด ข้าวปลาอาหารต้องถึง ยิ่งท่านให้ทานแก่สัตว์ตกยากมากเท่าไหร่ ผลบุญจะยิ่งหนุนนำให้โชคลาภที่เขาคาบมาให้นั้นสำฤทธิ์ผลเร็วขึ้นเท่านั้นครับ บางครั้ง แมวก็ไม่ได้บอกหวยตอนตื่น แต่ตามไปบอกถึงในฝันครับ ในช่วงที่เจ็ดนี้เราจะมาถอดรหัสความฝันเกี่ยวกับแมวกัน หากท่านฝันเห็นแมว ไม่ว่าจะแมวตัวเองหรือแมวที่ไหนก็ตาม ให้ตีความเบื้องต้นไว้เลยครับว่าเป็นเลขอะไรได้บ้าง ส่วนใหญ่แมวตีเป็นเลขสี่ สี่ขา หรือเลขเก้า เก้าชีวิต ถ้าฝันว่าแมวมากัด มักจะได้โชคลาภ แต่ต้องระวังเรื่องสุขภาพนิดหน่อย ถ้าฝันเห็นแมวคลอดลูก ตีเป็นเลขตามจำนวนลูกแมว ถ้าฝันเห็นแมวสีขาวสะอาด ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีมาก เลขมงคลมักจะวนเวียนอยู่กับเลขสี่ สอง และเก้า เช่น สี่สิบสอง ยี่สิบเก้า หรือ สี่สิบเก้า ให้ท่านลองนำความฝันมาผนวกกับพฤติกรรมจริงของแมวที่บ้าน เช่น ฝันเห็นแมว แล้วตื่นมาเจอแมวนอนทับเลขอะไรสักอย่าง ความแม่นยำจะยิ่งทวีคูณครับ ความฝันคือสะพานเชื่อมจิตใต้สำนึก และแมวคือผู้นำสารที่เดินข้ามสะพานนั้นมาหาเรา มาถึงช่วงที่แปดกันแล้วครับ หลายท่านถามว่า แล้วถ้าแมวเฉยๆล่ะ เราจะขอโชคเขายังไง การขอหวยแมวไม่ใช่การจุดธูปไหว้เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ แต่เป็นการเจรจาภาษาใจ วิธีที่นิยมกันคือการพูดคุยกับเขาดีๆในคืนก่อนวันหวยออก ให้ท่านเตรียมขนมแมวเลียหรืออาหารสุดโปรดของเขาไว้ แล้วอุ้มเขามาวางบนตัก ลูบหัวลูบตัวให้เขาผ่อนคลายที่สุด แล้วกระซิบเบาๆว่า ลูกเอ้ย พรุ่งนี้วันดี แม่หรือพ่ออยากมีโชคมีลาภมาซื้อขนมอร่อยๆให้หนูกินอีก ถ้าหนูรู้ว่าเลขไหนดี ช่วยบอกแม่หน่อยนะ จากนั้นให้สังเกตปฏิกิริยาหลังจากนั้นครับ ถ้าเขาร้องตอบหรือเดินไปดมไปเขี่ยวัตถุที่มีตัวเลข หรือแม้แต่กระโดดไปนอนทับลอตเตอรี่ใบบนโต๊ะ นั่นคือเขารับรู้และตอบรับคำขอแล้ว จำไว้นะครับว่าต้องมีข้อแลกเปลี่ยนเสมอ บอกเขาว่าถ้าถูกรางวัลจะซื้อปลาทูตัวใหญ่ๆ หรือของเล่นใหม่ให้ การติดสินบนเล็กๆน้อยๆแบบนี้ใช้ได้ผลดีนักแลกับเจ้านายสี่ขา เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของซีรีส์แมวให้หวยกันแล้วครับ ตลอด แปด ช่วงที่ผ่านมา เราได้เรียนรู้วิธีสังเกตทั้งกายภาพ พฤติกรรม และเคล็ดลับต่างๆ แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่ผมอยากจะฝากไว้ในตอนจบนี้คือ สติและบุญกุศลครับ แมวอาจจะเป็นสื่อนำโชคก็จริง แต่โชคลาภนั้นจะอยู่กับเรานานหรือไม่ ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของเราด้วย หากท่านโชคดีได้รับโชคจากน้องแมวแล้ว อย่าลืมทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับเขานะครับ ซื้ออาหารดีๆให้เขา ดูแลเขาให้มีความสุข และที่สำคัญควรแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญทำทาน อาจจะบริจาคให้มูลนิธิช่วยเหลือสัตว์จรจัด หรือให้อาหารแมวข้างถนน เป็นการต่อยอดบุญกุศล จงระลึกไว้เสมอว่า การที่แมวให้หวยไม่ใช่หน้าที่ของเขา แต่เป็นเพราะความรักและความผูกพันที่เขามีต่อเรา อย่าเลี้ยงแมวเพียงเพื่อหวังรวย แต่จงเลี้ยงเพราะรัก เมื่อความรักนำทาง ความเมตตาค้ำจุน สิ่งดีๆ และความมั่งคั่งจะหลั่งไหลเข้ามาหาท่านเองไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง สำหรับซีรีส์นี้ ขอให้ทุกท่านเป็นทาสแมวที่โชคดี เฮงๆ ปังๆ ทุกงวด แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ